เอาผู้น้ำก้นมาบางนึงคือผู้เฒ่าป่านนี่
ผู้ไร
มาบัดนี้คือเฒ่าก็โมผู้น้ำก้นปุ่นแม่ปุ่น
ขี่รถไก่ไรมันกัดเท่า
มาหัวสันหัวค้อนคือแต่หาขวาคนเอ้ย
หัวฉันนี่ดีได้แขกบ่เข้าบ้าน
มึง
เป็นอย่างคือว่าคือว่าแขกบ่เข้าบ้าน
คือวางฉัน
อ้าวแขกย่างมาว่าสิเขามาได้เฮียนเห็นแต่สันหัวสิก็ว่าโอ้เขาบ่ต้อนรับเขาหนีเลย
<laughs> โอ้เอาจังสั้นเลยเอาเชิญเชิญนั่งเชิญนั่ง
จ้า
เอาสวัสดีคุณหมอหน่อยครับ
อืม
สวัสดีค่ะคุณหมี
หมอ
หมอโอ้คุณหมอ
สวัสดีค่ะ
โอ้
อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อืมน่าหวัดดีไหว้พระเถอะ <laughs>
เอ้ยไหวคุณหมอเพิ่นได้นั่น
อะไร เอามึงไหว้คุณหมอกูเห็นมึงไหว้มาหากูแล้วกูก็ยกมือตอบมันจะเป็นไรเนี่ยหวัดดีค่ะคุณหมอค่ะ
สวัสดีค่ะ
อืม
มาสวยเนาะ
อืม ไม่ไม่ใช่สวยอย่างเดียวใจดีด้วยเออคุณหมอต้องใจดีครับผม
นี่ มีมีฉีดยาไหมวะนี่
อืม
ถ้าฉีดยากูลาป่วยเด้อ
<laughs>
วันนี้
ยังยังยังไม่รู้นะครับยายต้องให้หมอตรวจดูก่อน
จ้า
ค่ะวันนี้ค่ะคุณหมอมาตรวจพยาธิใบไม้ในตับค่ะให้นำอุจจาระมาด้วยนำมาหรือเปล่าคะ
อืม
นี่
อุจจาระเอามาไหม
อุจจาระนะคะคุณยาย
นี่ละอันกูสงสัยกูถามพ่อใหญ่เสียไล่ๆนั่นอุจจาระแม่นหยัง ถามว่าอุจจาระแม่นหยัง
ขี้นั่นดิ
มันเป็นฉี่นี่บอกอุจจาระ
เออเราเห็น ขี้นั่นน่ะ
โอ้โอ้เอามาอยู่ค่ะ
อืม
เออ
แสดงว่ามา
นี่นี่บ่ฮู้ฮอดอุจจาระ
เอามาครบใช่ไหมคะ
กะ
จ้ะ
ถ้างั้นคุณหมอเรียกชื่อใคร
ผู้ ผู้เพิ่นไปโคกไปป่ากับบ่ได้เอามาให้
อืม
ทำไมคะ
เอามาบ่ครบ
อืม
อ๋อ
อ๋อเอาเอาเอา
ทำไมล่ะคะคุณยาย
เอาเท่าที่เอามากันแล้วกัน
โอ้จ้า
อ่ะ
อืม
ถ้างั้นคุณหมอเรียกชื่อใครนะคะลุกขึ้นมาตรวจสุขภาพแล้วก็อุจจาระมาส่งด้วยคนแรกนะคะยายมอดโคราชซิ่งค่ะ
อืม
เอามาถึงคิวกูเร็วใช่ล่ะ
มึงกับคนแรก
เออ
คนแรกบ้านมึงตีกูคนที่หนึ่งต้นนี่
อันเดียวกันนั่นละ
เหมือนกันค่ะคุณยาย
อืม
อ๋อถึงแล้ว
ค่ะอุจจาระมาส่งค่ะคุณยาย
เอามาค่ะหมอแต่ฉันไม่ได้ใช้ตลับมาหมอจะว่าไหมคะ
อืม อ๋อขอให้เป็นอุจจาระก็ตรวจได้ค่ะคุณยาย
อืม
โอ้ยายโหลงอกไปที
ค่ะค่ะ
อืม
อ่านี่ค่ะคุณหมอ
เจ้ย <laughs> ใหม่ๆเลยแล้วเนี่ย
เอาไม้เอี่ยมออกเลยน่ะ
กินมันยังบ่ล่ะ
ว่าจะขี่มันก็คือขี่อยู่ว่ายังคำเนี่ย ยังแน่นอยู่เด้นี่
<laughs> ยาย
<laughs> จ้ะ
มาจากบ้านไหนล่ะ
มาจากโคราชจ้ะ
โอ้มาจากโคราช
อ่ะ
อืม
ใส่มาอย่างเยอะ
รักษาดีๆเด้อคุณหมอ
อืม
อ่ะเดี๋ยวยายม้อยค่ะลุกขึ้นมาตรวจสุขภาพได้เลยค่ะ
จ้า
อืม
ค่ะเดี๋ยวคุณยายนั่งเลยนะ
จ้า
มาถึงแล้วก็นั่งเลย
ยายนั่งเลย ค่ะ ตรวจสุขภาพเท้าเราก็ยังตรวจอยู่เนาะ
อืม
อ่ะ
เฮ้ยยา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 ย
ฮะ
หมอหมอบอกให้นั่ง
เอากระหูแตกนี่เจ้านี่
ไม่ยัง
หมอเขาบอกยังไงเมื่อกี้
นั่งเลย
เออฉันนั่งถูกแล้ว
โอ้ เอามาเป็นแบบช่าง
โอ้ยอีอีผาก
ตรวจ
เออ
เตะตับมึงเอ้ย
เอา
โอ้
ปาดมึงคือปล่อยกูขักใส่อีตาปีนนี่
อืม
บ่ปล่อยจังไหนหมอบอกให้นั่งเลยเป็นหยังก็เฮ็ดดากยอนยอนจังสาร
ก็แล้วมึงพากันมีหูกันบ่เดี๋ยวนี้
ป้าโทรมาว่าแม่นหยังสันนี่
หู
นั่นแล้ว
หมอเขาบอกไง
นั่งเลยค่ะ
แล้วมึงจะมาเถียงกูเฮ็ดหยังเงิน
ยังจังไหน
ห่วยกูนั่งเลยนะมันถูกแล้ว
เอา
นี่กูก็บ่นั่งอุดรน่ะ
เอา
โอ้ย
อ่าคุณยายตามใจแล้วกันค่ะนั่งเลยแล้วกันนะ
โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวหมอเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะเดี๋ยว
อายายยายเป็นอะไร
โอ้เจ็บ
คุณยายคุณยายเป็นผู้หญิงจะมีได้ยังไงเนี่ย
เอา ไม่มีจะยังไงแต่กระเทยมันยังมีเนาะ
โอ้ยแกนอัดข้อมันตายในกะไข่ อีลวง
แน่
อีเหล่าอีไปรับสินหามันเวก่อนมูนั่น
คือว่าจังซั่น
ไปปานาจิปาตาเวพนังว่าผู้เดียว
แต่ละบ้านก็บ่คือกัน
มันลวงก็ยังเกิน
เออ
มึง
อ่าอ่าเดี๋ยวให้คุณ
เอาคุณหมอตรวจนะครับ
ให้คุณหมอตรวจหน่อยแล้วกันนะคะ
อ่ะ อาจจะบายนมติล่ะ
ไม่ใช่ค่ะคุณหมอตรวจค่ะ
อ๋อค่ะ
ยายมอดคะ
จ๋า
ยายมอดนี่เคยเข้าโรงพยาบาลหรือว่าเคยผ่าตัดไหมคะ
อ๋อเคยค่ะเขาโรงพยาบาลไม่ได้ปวดหัวตัวร้อนค่ะ
อืมค่ะ
แต่ว่าไอ้ผ่าตัดนี่ฉันสงสัยค่ะหมอค่ะ
สงสัยว่ายังไงคะ
ไม่รู้ใครมาผ่าไว้ตอนไหนค่ะ
อ้าว
คือผ่าแล้วมันก็ไม่เย็บคืนให้อีฉัน
ตรงไหนคะคุณยาย
อยู่ตรงนี้ค่ะ
แผลใหญ่ไหม
คืบหนึ่ง
แผลคือ
แม่นบ่หูจัก
หมอหมอไม่เย็บเลย
ปากแผลไก่จะเปื่อยนั่นล่ะ
นั่นบ่หูจักหยังอีเดียวอีปั่นจันถูบมึงเอ้ย
บ่อยหยังก็ว่าหั่น
ปั่นจันถูบมัน
ไปว่าจังได
ปัดจัน
บ่เคยเห็นเขาตอกเสาเข็มที่บึ้มบึ้มอยู่ มุนเอเล่อยู่หั่น้
โอ ย
จังไหนจักว่าหมอเขาบ่หยิบมึงตาบ่มื่นแต่เขายังถิ่มไล่ล้ำไปเพาะไปทั้งหัวมัน
มันลายหลำอยู่ไสเดี๋ยวนี้
เพาะอยู่ทั้งแผลนั่นน่ะ
โอ้ยอีปอบมึงมันเป็นลายหลำ
ไม่หยังอ่ะ
อันนี้มันเซ็นไหมกู
เอามันคือบลาไล่
เอาไหมถาวรเนาะ
โอ้โหคุณยายก็แต่ว่าไม่มีอาการเจ็บใช่ไหม
ก็มีเจ็บบ้างอะค่ะคุณหมอขาเวลาที่เอ่อคุณตาเขา
อืม
โอ้ยคุณยายก็มันเป็นเรื่องปกติค่ะ
จ้า
แสดงว่าอักเสบนิดหน่อยเองเนาะ
นิดหน่อย
อืม
เดี๋ยวคุณหมอจัดยาให้ก็แล้วกันไปรับยาช่องเจ็ดค่ะ
จ้า เอาอุดรหลดหมดอย่าง
เจ้าสิไปไสอยู่เนี่ย
เอาจีไปกรุงเทพเนี่ย
ไปยังกรุงเทพ
หมอเขาบอกไปรับยาช่องเจ็ด
ช่องรับยาช่องที่เจ็ดของโรงพยาบาลค่ะคุณยาย
อืม
ที่
ถ้าไม่รู้ไม่เป็นไรเดี๋ยวนั่งรอก่อนนะเดี๋ยวคุณหมอพาไปก็แล้วกัน
อ๋อ ไม่ได้นั่งเลยเนาะ
อืม ไม่ไม่ไม่
ไม่ต้องนั่งเลยนั่งพื้นเนี่ยค่ะ
อ๋อนั่ง
เชิญ
ถ้านั่งถ้านั่งเลยกูอย่างกูทวนไปดู
นั่งรอก่อนนะเดี๋ยวคุณหมอพาไป
เอาเชิญ
จ้า
ต่อไปนะคะตามคิวเอายาย
นั่งตรงนี้
ฮะ
เอาค่อยๆนั่งสิ
เอาทำไมคะหมอ
เดี๋ยวแผลปลี ต่อไปค่ะ
เออหมอ
คุณยายมาริโอเมาแล้วเหรอค่ะ
อ่า
เดี๋ยว ซื้อหยังก่อน
มาริโอเมาแล้วเหรอค่ะ
เมาแล้วเหรอ
มาริโอเอา
มาริโอเมาแล้วเหลือคือว่า
มึงมีปัญหาอีหยัง
นั่น
กูซื้อมาริโอ
จักเหลว กูว่ากูหูจะจะขนมโอริโอแล้ว
โอ้ย
เว้ยแต่สมัยจตุคามดังๆนั่นน่ะ
ป้า
ย่า
เออกูเอาอันขนมโอริโอนี่นะเขามาล่อขายให้กู เอาจตุคามอีหยังว่าสัน
เออเออ
หมดมาคือจ๋อสนอก
เออ
เปิดขึ้นจังไดเป็นขนมโอริโอ
โอ้
ว่ากูลงไปอีตาทำ
นั่ง
ค่ะ
เฮ้ยอีมาริ
คือค้อนกูได้บานนี่
อ่ะ
อีมาริโอ
ไม่ยังบาดเนี่ย
อีหยัง
กูยืมลมมึงลูก
จะไปทำไม
กูจะมาย้อนหูกูว่ะ
อะไรยอดหู
ร่มเข้าไปกันแดด โอ้
เออ
ลม
อ่ะคุณยายเอาอุจจาระมาส่งค่ะ
เชิญ
เดี๋ยวค่ะยายเปลี่ยนชุดก่อนค่ะ
อ้าว
มันไม่ถนัด
เปลี่ยน
ปาดมึงคือเสียงใหญ่แต่อีปอบนี่
อืมมัน น่า
กูแล้วสุด
คน
อุ้ยท่านสมัยเนาะ
เออ
ให้นั่งนี่บอกค่ะ
สุด
ค่ะค่ะค่ะคุณยาย
เสียใจค่ะฉันเป็นไฮโซฉันบนนั่งทับเก้าอี้ลอยดากผู้ใด
โอ
อืม้
ย
เกิดขี้กากติดดากข่อยชิบะจังใดเดี๋ยวเอาเก้าอี้เสริมก่อนค่ะ
ไปใช้ละบาท
โบมันพอมีเก้าอี้เสริม
อุ้ยมีเก้าอี้ส้น
เออมันมีส่วนจั่วมา
บอก
ตูมันโอ้
เออกับ
ย
ปาดเก้าอี้ลอยฟ้า
นั่นกูกำลังสีบาบาลัดกูซ้ำ
เอาจากแล้วมันไปตามนิสัยของกู
เออ
เอาละสินั่งบัดนี้
ตี
อ่ะ
นะ
โอ้คุณยาย
โอ้ย อีปอบกินซีนมึงเอ้ย
ปาดอีนางนี่เพิ่นท่วงไงแต่ว่าสัน
โอ้ย
เห็นว่าสันพูดหน่อยๆมาเป็นของเล่นเด้อค่ะ
อืม
อย่าว่ามึงว่าท่านเห็นของกูซื้อหรอก
เออ อ่าอ่า
โอ้ยลืมโตเจ้าของปิดผู้ยิง
เออ
รับแต่โทรศัพท์ อยู่หน้าเวทียังรับโทรศัพท์กับเมียอยู่
โอ้ย เอ้ยที่กูโทรมา
ไม่กีกมึกเกิก
ก็สิแล้วไปพนาพนา
โอ้กูหูอยู่ว่ากีกมึงซื้อหยัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
น้องมากระเบา
น้องกระเบา อืม
อ่ะอ่ะคุณยายมาริโอคะอุจจาระมาส่งค่ะ
ยายบ่มีดอกค่ะอุจจาระหันน่ะ
อุจจาระมา ทำไมนะฮะ
อ้าวไม่มีอุจจาระแล้วคุณหมอจะตรวจยังไง
อ้าวของมันขี่บ่ออกจะเอามาจังใด ว่าสร้างปิ่นได้บาน
เอาอีนี่ไปขี่มักมันบัน
โอ้ยขี่กูออกทุกสิ้นเดือน
อ่าค่อยเอามาส่งทีหลังก็ได้ค่ะ
อ่า
อ่าเดี๋ยวคุณหมอมาตรวจหน่อยนะคะ
ตรวจค่ะตรวจ
ให้ตรวจหน่อยนะคุณยายนะ
เชิญตามบายค่ะ
อืม
สมาตรวจนมกูแทนอบาน
เป็นยังไงคะ หัวใจเต้นเลย หัวใจเต้นเร็วเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวตรวจวัดความดันหน่อยแล้วกัน
อืม หัวใจเต้นเร็ว
อย่างอีก
โอ้
ไม่หยังเอาเนี่ย
อันมึงสิตายตีน
ฮอน
โอ้
เดี๋ยวขอขอวัดความดันแป๊บนึงค่ะ
วัดความดัน
อ่ะอ่ะ เป็นไงคะ
ถ้าไม่นั่งได้ตรวจนี่กูย่านกูเมื่อบ้านก่อน
โอ้คุณยายคะความดันสูงมากเลยนะเนี่ยอาจจะช็อกได้นะ
ความดันสูงอาจสิซอกได้
น่าเป็น ใช่แล้วใช่แล้ว
เป็นจังใดเนาะบานนี้ โอ้ย
เอา
ไม่อ่ะ ไม่ใช่ละบัด
เอา มันหยังเนาะบาด
ลงไปทำไม
อ้าวหากว่าเป็นความดันสูงอาจสิซอกได้เลยลงมามองตามความดันกูจังสิได้ต่ำ
อืม
อย่างน้อยอีนายอันนี้บานนี่
อ่ะอ่ะ
<laughs> โอ้จะมาจะมาได้ครูไว้เนาะ
เดี๋ยวหมอ
เอาเอาละผัว
อ่ะ
อืม
เจ้าสิให้คอย
คุณยายมาริโอคะเดี๋ยวขึ้นมารับยานะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าเดี๋ยวขึ้นมารับยาเดี๋ยวหมอจัดยาให้
นั่นนั่นนั่นถอดกางเกงใส่เลยบาดเนี่ย
ขึ้นทางใดละบาน
นั่น
เลยหามาขึ้นกับพ่อพ่อ
เล่นรัวสู
ตายบ่บัดนี้พ่อทุ่มโลกจิตบัด
โอ้ยบ่
อ่าต่อไปค่ะต่อไปตามคิวนะคะ
จ้ะ
ตาโปกโคกสหกรณ์ค่ะ ตาโปกไม่มาเหรอคะวันนี้
มาอยู่
อืม
ตาโปกเอาอุจจาระมาส่งด้วยนะคะ
ครับ มาแล้วครับ
อ้าวจังไดจังเฮ็ดจังสั่น
ค่ะเอาอุจจาระมาส่งค่ะ
เอา
อุจจาระครับ
ใช่ล่ะ
เอาถุงยังละหัน
หมอเขาให้เอาอุจจาระมาตรวจมึงเอาข้าวต้มมาหยังล่ะอีโปก
ถุงอุจจาระ ยี่นี่กูเป็นผู้ชาย
โอ้บักโปก ใส่บักโง่จังไดจังเอาข้าวต้มมาตัวหมอ
ขี้ ขี
ขี่บ่ออก้มึงก็บ่บอกเขา ขี่ยังไง
ขี้ ขี้
อ้าว
โอ้ยโอ้ย อีเจ้ย มึง มึงจะได้เจ้าไปกินขี
กูไม่ได้กินกูซิมึงก็ช่วย
้
โอ้ย
สิมามันจะได้ติดปากพอรออยู่น่ะ
เอ๊ะ
ที่บอกมึงเอ้ยมันไม่ใช่แนวซีมได้ขี่นั่นน่ะ
อัน อันพ่อใหญ่โปกก็จะเป็นบ้าจังไหนเขาให้ใส่ตลับใส่ตลับจังไหนจึงใส่ถุงพลาสติกมา
ตลับมันบ่มีก็เลยใส่ถุงพลาสติก
โอ้
โอ้ยอยู่บ้านไหนล่ะเจ้าหัน
คุมตลาดแจม
คุมตลาดแจมมานั่ง
อ่าเอาอุจจาระมาส่งค่ะ
โอ้ย
โอ้ยฉี่บักอันนี้จางเว้ย
โอ้
น้ำปลาเนี่ยเด้อที่หลัง
กูขี่หลายมือแล้ว
ค่ะตาโปกคะ
จ้า
ตาโปกเป็นอะไรมาคะวันนี้
ฮะ
เป็นอะไรมาคะ
เอ่อเป็นหนี้ธกสครับ
โอ้
อุ้ย
มันก็บ่คือบ้านคือเมือง
โอ้ย บอกมึงเอ้ยแต่กูเป็นหนี้เงินล้านกูก็ยังบ่ปาก
ที่คุณหมอถามเนี่ยหมายถึงว่าคุณตานี่มีอาการเจ็บป่วยอะไรไหมเป็นอะไรหรือเปล่า
อ๋อเป็นครับ
เป็นอะไรคะ
เจ็บตรงนี้ครับ
อ๋อเจ็บท้องเหรอ
ไม่ใช่ครับ
อ๋อแล้วเจ็บตรงไหนอะ
ตรงนี้ครับตรงนี้ครับ
อ๋อตรงขาตรงขา
โอ้ย
ไม่ใช่ครับ
อ๋อแล้วตรงไหนล่ะคุณตา
เอ
ตรงนี้ครับ
อ บอกหมอเข้าไปเลยเจ็บตรงไหนหมอเขาจะได้วิจัยโรคถูกปอบเมือง
อ่ายืน ค่ะเจ็บตรงไหนคะ
ตรงนี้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 คร
โอั้ยแต่ดีไปหาปีหน้ามันก็บ่รู้เรื่องดอกสิมาเจ็บตรงไหนแล้วก็เจ็บตรงนี้เจ็บตรงนี้แล้วก็เจ็บตรงไหนอยู่หั่นบอกเขาไปรถเจ็บอีหยังเจ็บหยังปวดหยังหั่น
บ
บอกคุณหมอมาเลยค่ะเจ็บตรงไหนคะคุณตา
ก็ยังว่าเจ็บ
นั่นแหละไปแล้ว
นั่นละมองแม่นมัน
โอ้
ก็แค่บอกว่าเจ็บคุณหมอจับดูสิ
ว้าย
ว้าย
คุณต
โอ้ย
ว้าย
า
หมอ
เอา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 
นาน
ว้าย
นานนาน สังเกตอยู่นี่หมอก็พ่อหมอนี่กูว่าอยู่
อืม
โอ้โหอยากตรวจมากใช่ไหม
ก็คุณตาเขาเจ็บไง
โอ้มากไรเนาะ เดี๋ยวก่อนหัวชิวกูว่าตรวจแล้วนะ กูคือตาวะ
ไอ้กูฝากไปน้ำจะใครเนี่ยนะ
ปากมาหยังเอาเนี่ย
ฝากให้หมอตรวจเบิ่งนี่นะ
โอ้เฮ้ยมึง
นี่ อีดันมึงจะมาฝากอะไรเขาบอกหรอก
เดี๋ยว
โอ้ย
ตามนะ
อีฝ่าย กูฝากเซ็นไหมกูด้วยไปนะ
โอ้ยขันมัด ขันมัดกันไปไปตรวจเนาะก็จะเป็นอุ้มลุ่มเนาะ เขาสิบอกว่าเขามาจากอำเภอชุมพวง
เอาไปกันใหญ่แล้วค่ะคุณยายเอาไม่จับก็ได้ค่ะ
ครับ
เจ็บนิดหน่อยเองเนาะ เดี๋ยวคุณหมอจัดยาให้ก็แล้วกันเนาะคะไปรับยาช่องสามนะ
ครับ ครับ ช่องสาม
ช่องสาม
ไปช่องไปช่องสามบ่
ค่ะ
ช่องสาม
ฝากความคือทอดหาสอนยุทธนะเด้อ
ช่องรับยาคุณยาย
ไม่รู้อะไรเลย
ต่อไปค่ะเอาตามคิวเหรอเนี่ย ยายฝ้ายแสนสวยค่ะ
ไปแบบอีนี่ฮอดชิวบ้างเรา
อืม จักมันสวยตรงไหนผู้อีปอบนี่ก็ได้
อ๋อ
อืมสวยแล้วมึงก็ยอมรับกูแน่
เดี๋ยวคุณยายนั่งเลยนะคะ
อย่างนึง
ทำทำไมไม่นั่งล่ะคุณยาย
คุณหมอก็ลืมไว้แท้
ลืมอะไร
บอกว่าหันแต่
พูดว่าอะไรอ่ะ
มาตรวจนะ
ก็ก็ตรวจต้องนั่งไงคะ
ตั้งแต่บอกคุณหมอนั่นน่ะ ตามแผนตามแผน
มาเอาของกูไปรับเลย
โอ้เออของกูก็อยู่ในน้ำด้วยนะ
เฮ้ยล่ะเอ้ยมึงจะได้ตรวจนะมัน
อุ้ย
ห่วย
คุณหมอ ก็ช่วงแห้งไปหา ไม่ไงมันมาขาดความสุขกันแต่
โอ้ยเอาเส้นไหมกูคืนมาซะ
โอ้
ยายฝ้ายเนี่ยขี้เล่นจริงๆนะเนี่ย
ไม่ขี้เล่นนะคะเล่นหัวขี้คนแล้ว
เล่นใครตัวกูแห้งยำบุญวะ
ไปเดียวกันฉัน
ค่ะ ยายฝ้ายคะเดี๋ยวอุจจาระมาส่งเลยนะคะ
ยัง
เอาไว้กับเพื่อนเลยค่ะเนี่ย
โอ้ ใส่ตลับง่ำแท้
โอ้ยคนตำ คนพิเศษ
อ่า
มันไม่คนมันนองนะคนในเมียงค่ะ
คนพิเศษ โอ้ยายอยู่ในเมือง อยู่คุมไหนครับ
มันเหล่ามันเดือนะฮะ
มันเรามันเดือ
เทศบาลสามลงไปนี่เลย
โอ้เทศบาลสามอืม ดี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 ยาย
อืม
อืม
โอ้ย
เป็นยังอยู่เนี่ย
จะเป็นนั่นได้ตรวจนั่งเอาเบิดแล้วล่ะ ย่านกูได้เศร้าป่วยเศร้าไข้แล้วหรอก
มึงเอ้ยเว่าหยังมึงก็ให้เกียรติกูแน่
เอากูเป็นตั้งหากแม่กูจะมาเกี่ยว
อีฉันนี่บ่แม่นคนบ้านนอกเด้
เป็นคนใส่
อืม
คนราชการเด้เนี่ย
แค่คนราชการ
คนราชการแบบไรอยู่เนี่ย
นี่ผัวเป็นตำรวจมันต้องบอกบ่ดีดอก
โอ้เป็นเมียตำรวจ
จ้า
อืมดีตัวนี่เมียเป็นเมียตำรวจเนาะ
อืม
ดีตัว
สิป๋าละ
สิไปให้ยัง
ป๋าตัว
ให้ยัง
เงินเบิดยามใดเอาแตะปืนไปจำ ยามมื้อแลงบ่เฮ็ดหยังเลยตะปีตอง ปวดประสาท
มึงเว้าเพื่อนเพื่อนดีๆจังน้อยเพื่อนสิไปไทยปืนมายิงปากมึงอ่ะ
อ๋อ
ไปหาเว่าเพื่อนผัว
จริง
อือ
อ่าเดี๋ยวให้คุณหมอตรวจหน่อยนะคะ คุณยาย
จ้า
อ่ะ
นักเดียว
อ่าพอแค่นี้ก็ได้ค่ะ
ค่ะ
ยายฝ้ายคะยายฝ้ายนี่เคยมีอาการแพ้ยาไหมคะ
จ้า เห็นยาไหม
ค่ะ
พี่
แพ้แพ้ยาอะไรคะ
อืม กินไม่ได้เลยนะยาเนี่ย
กินไม่ได้สักชนิดเลยเหรอ
เอ๊ะลืมไป
ลืมว่า
มียาชนิดหนึ่ง กินแล้วนะ
เป็นไร
ไม่แพ้เลย
กินไม่แพ้เลย
กินแล้วไม่แพ้
ถ้ากินเป็นกรรมก็ไม่แพ้ค่ะ
โอ้คุณยายกินเป็นกำไม่แพ้เนี่ยนะ
จ้า
ยาอะไรคะ
ยาแก้แพ้ไงคะ กินแล้วมันเลยไม่แพ้มันเลยชนะ <laughs> โอ้กูปัญญาอ่อนขนาดเลยวะ
ลูกชายกูจะไปตีมวยมืออื่นมือฮื้อกูเสียยาแก้แพ้นี่แหละให้มันกิน
กินให้หยังล่ะ
กินแล้วมันชนะตัวมันบ่แพ้
โอ้
มันมีแต่ศิลาข้ามุมแต่เนี่ย
บ่
ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่ค่ะ อ่าเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวจัดยาให้ก็แล้วกัน
เออ
จ้ะ
แล้วยายฝ้ายนี่มีโรคประจำตัวอะไรไหม
มีค่ะ
โรคอะไรคะ
โรคอิจฉาตาร้อนกัน
โรคอิจฉาตาร้อน
อืม
มันเป็นยังไง
โอ้ยลำบากมากนะคะเป็นโรคนี้
เป็นยังไง
เห็นคนอื่นได้ดีไม่ได้เลยนะคะ
อืม
ตามันจะเหลียกจะส้นขึ้นมาเลยค่ะ ร้อนฟุบๆแล้วมันมีโรคอื่นพ่วงมาด้วย
โรคอะไรครับ
โรคเว้าพื้นคนค่ะ
เป็นยากบ่โรคว่าพื้นคนเนี่ย
โอ้ยสัวเสียเว้าพื้นคนได้ยากขึ้นยังเนี่ยต้อง
อาการเป็นยังไงเนี่ย
มันต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก่อน
เดี๋ยวให้หยังเนาะบัดเนี่ย
เอ้าย่านเขาได้ยินนั่นดิ
โอ้
โอ้ยหน้าตาดีๆสวยๆงามๆเปลี่ยนไปเบิดตัวโลกว่าพื้นคนนั่น
อืม
เป็นแบบไหน
มันเป็นยังไงอาการ
เฮ้ย อีอันนี้
ว่า
ท มันลูกขอเงินไปโรงเรียนหาเจียได้ยี่สิบบาทมันน่ะเออบัตรชื่อเลขว่าสันเขาบ่ต่อเขาจักเด็ก เขายังบ่ออกมาเลยเว้ยนั่งหน้าจืดเจเลย โอ้ยจะเป็นกูได้ว่าพื้นเขาเลยจะเป็นกูสบายใจ
โอ้ยอีนี่แม้ขนาดกูเป็นกูยังบ่คือซ้ำมึงซ้ำ ขนาดมาสาธิต
เออเออ เข้าท่า
ขนาดเนาะ
อ่ะเป็นโรคนี้ลำบากไหมล่ะคุณยาย
ลำบากจัง
ลำบากก็หยุดเนาะ
ไม่เป็นแล้ว
ไม่เป็นแล้วเนาะเอองั้นเดี๋ยวไปรอรับยาเลยก็แล้วกัน
ขี้เกียจเป็นโรค
ค่ะ
รับที่ไหนครับ
อ่ะเดี๋ยวไปนั่งก่อนก็แล้วกันนะเดี๋ยวคุณหมอพาไป
อืม
ค่ะนั่งก่อนนะ
มาถึงแล้วนั่งก่อน
ลุกขึ้น
อ้าว
ลุกขึ้น
มันอะไรของมึงอีกอีหนี
ก็ก็นั่งลงเลยสิคะ
คนอื่นเข้ามาเขาก็บ่ยากมึงให้กูลุกให้ยัง
กูจะนั่งก่อน
โอ้ กูมาเสียเปรียบเมียตำรวจหักทนอบาท
ขอบคุณที่ความร่วมมือ
นั่น
ต่อต่อไป
กูว่าแล้วบ่ละกูว่าแล้ว
ทำไมล่ะยาย
แผลกูอาหมดเลย
ไปนั่งทางอย่างนั้นมันก็อ้าดิ
โอ้ยเย็บไหมให้ในเด้อหมอ
อ่ะเดี๋ยวคุณหมอเย็บ